สวัสดีค่ะเด็กๆ สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ เป็นสัปดาห์ที่ สิบหก แล้ว เราก็กลับมาพบกับวิชาการสร้างภาพเคลื่อนไหว ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ค่ะ เรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้คือ เรื่องเครื่องมือเมนูแทรกในโปรแกรม Microsoft PowerPoint ค่ะ เมื่อสัปดาห์ก่อนนี้มิสได้อธิบายเกี่ยวกับเมนูหน้าแรกแล้วนะคะ เด็กๆพอจะทราบแล้วว่าในเมนูหน้าแรกของโปรแกรม Microsoft PowerPoint มีเครื่องมืออะไรอยู่บ้างนะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนเกี่ยวกับเครื่องมือในเมนูแทรกค่ะ ว่ามีอะไรบ้าง พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมกันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆ สำหรับวันนี้เราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการสร้างภาพเคลื่อนไหวนะคะ ที่เครื่องมือนะคะ แทรกในโปรแกรม Microsoft PowerPoint ค่ะ หลังจากที่เราเรียนที่เมนูหน้าแรกไปแล้วเกี่ยวกับเครื่องมือนะคะ วันนี้เราก็จะมาที่เมนูแทรกกันค่ะ เมนูแทรกมีเครื่องมืออะไรบ้างที่สามารถใช้งานได้คืออันแรกนะคะ เด็กๆดูที่มิดเอาเมาส์ชี้นะคะ คือสัญลักษณ์นี้ใช้สำหรับเป็นมีชื่อว่าสไลด์ใหม่นะคะ มีการกดปุ่มนะคะปุ่มแป้นพิมพ์ได้นะคะ ใช้เมนูลัดที่ Ctrl M นะคะ เครื่องมือตัวนี้ก็คือการเพิ่มสไลด์ลงในงานนำเสนอค่ะ ส่วนเครื่องมือตัวที่สองนะคะ คือเครื่องมือที่เป็นสัญลักษณ์ตัวนี้นะคะ ก็คือตารางนั่นเอง ตารางคืออะไร ก็คือการเพิ่มตาราง เป็นวิธีที่ดีในการจัดระเบียบข้อมูลในเอกสาร คือตรงนี้เราสามารถเพิ่มตารางได้นะคะ เด็กๆนะคะ ตารางมีการแทรกการวาดนะคะ แล้วก็การเพิ่มตารางจากกระดาษคำนวณใน Excel ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้นะคะว่าตารางใช้งานอย่างไรบ้าง ตอนนี้เอาแค่เรียนรู้เกี่ยวกับเครื่องมือ แล้วก็ชื่อที่เราใช้งานก่อนนะคะ ตัวที่สามนะคะก็คือรูปภาพ สัญลักษณ์รูปภาพนะคะเด็กๆ สัญลักษณ์ของรูปภาพนี้ก็คือนะคะ รูปภาพแทรกรูปภาพจากคอมพิวเตอร์ของเรานะคะ หรือแทรกจากเครื่องมืออื่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอ่า MyDoc แทรกรูปภาพจาก MyDoc หรือใน ไดรฟ์ D นะคะ ที่เราสามารถแทรกได้หรือจะแทรกรูปภาพที่เราคัดลอกมาจากอินเทอร์เน็ตก็ได้นะคะ ต่อไปนะคะสัญลักษณ์ตัวนี้ที่เป็นรูปรูปภาพและมีลูกโลกก็คือการแทรกรูปภาพออนไลน์นะคะ เป็นการแทรกรูปภาพที่นะคะเราสามารถค้นหาและแทรกรูปจากแหล่งออนไลน์ต่างๆนะคะ สัญลักษณ์ตัวนี้คือ screenshot screenshot ก็คือการเพิ่ม snapshot ของหน้าต่างใดๆที่เปิดอยู่บนเดสก์ท็อปลงในเอกสารของเราได้อย่างรวดเร็วนะคะ ตรงนี้มีกฎด้วยนะคะ เดี๋ยวเราค่อยเรียนรู้เนาะ ต่อไปนะคะ สัญลักษณ์แบบนี้ก็คืออัลบั้มรูปนะคะ เราคือสามารถสร้างงานนำเสนอที่สวยงามได้สำหรับคอลเลกชันภาพถ่ายที่เราชื่นชอบนะคะ มีตัวให้เลือกอัลบั้มรูปใหม่ด้วยนะคะ ตรงนี้จะเป็นในหมวดของรูปภาพนะคะ ต่อไปหมวดต่อไปคือหมวดของภาพประกอบ ภาพประกอบก็สัญลักษณ์ตัวนี้คือสัญลักษณ์ของรูปร่าง รูปร่างไว้ทำอะไรนะคะ แทรกรูปร่างสำเร็จรูปอย่างเช่นวงกลมสี่เหลี่ยมและลูกศร สัญลักษณ์ตัวต่อไปที่เป็นรูปเหมือนเป็ดและมีใบไม้เราเรียกว่าไอคอนนะคะ ไว้สำหรับแทรกรูปร่างสำเร็จรูปอย่างเช่นวงกลมสี่เหลี่ยมและลูกศร สัญลักษณ์ต่อไปคือสัญลักษณ์รูปสี่เหลี่ยมลูกเต๋าอ่าสี่เหลี่ยมลูกเต๋าตัวนี้เรียกว่าโมเดล สาม ดี นะคะ โมเดล สาม ดี ก็คือสำหรับแทรกโมเดล สาม มิติ ที่สามารถหมุนเพื่อดูได้จากมุมมองที่แตกต่างกันนะคะ กดลูกศรก็จะมีการแทรกโมเดลจากไฟล์จากแหล่งข้อมูลออนไลน์นะคะ ต่อไปสัญลักษณ์ตัวนี้นะคะ คือการแทรกกราฟิกนะคะ แทรกกราฟิก Smart Art ก็คือ Smart Art นั่นเองเป็นการแทรกกราฟิกนะคะ Smart Art เพื่อการสื่อสารข้อมูลด้วยภาพ ซึ่งกราฟิกนี้ก็จะมีตั้งแต่รายการแบบกราฟิกและไดอะแกรมกระบวนการไปจนถึงกราฟิกที่ซับซ้อนมากขึ้น เช่นแผนภาพนะคะ จะเป็นแผนภาพวงวงกลมหรือว่าเป็นแผนผังขององค์กรนะคะ สัญลักษณ์ตัวต่อไปที่เป็นรูปแท่งตรงนี้ก็คือแผนภูมินั่นเอง แผนภูมินี้ก็คือทำให้เราค้นหารูปแบบแนวโน้มในในข้อมูลของเราได้ง่ายด้วยการแทรกแผนภูมิ แผนภูมิในที่นี้ก็จะมีแผนภูมิแท่ง แผนภูมิที่เป็นพื้นที่หรือแผนภูมิที่เป็นเส้นนะคะ สัญลักษณ์ตัวต่อไปเป็นรูปตารางและมีเครื่องหมายบวกคือการนะคะรับ add in ตรงกลุ่มนี้จะเป็นสัญลักษณ์ของการ add in นะคะ สัญลักษณ์ตัวนี้ที่เป็นแถบสีน้ำเงินนะคะ ก็จะเป็น add in ของฉัน ใช้สำหรับนะคะแทรก add in และใช้เว็บเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน ต่อไปเป็นกลุ่มของการลิงก์นะคะ สัญลักษณ์ตัวนี้นะคะก็คือการซูม การซูมช่วยให้เรานำเสนอเนื้อหาในรูปแบบนะคะที่ไม่เป็นเส้นตรงได้อย่างสร้างสรรค์ สร้างตารางโต้ตอบของเนื้อหาด้วยการซูมสรุป หรือข้ามไปที่สไลด์ และส่วนเฉพาะได้ด้วยการซูมส่วนและการซูมสไลด์นะคะ ตัวต่อไปจะเป็นตัวเน้นนะคะ ตัวต่อไปเป็นตัวเน้นที่เป็นรูปลูกโลกแล้วก็มีเหมือนโซ่นะคะ ตัวนี้จะเป็นการเพิ่มไฮเปอร์ลิงก์สามารถกดแป้นพิมพ์ได้นะคะ เป็นเมนูเมนูลัด คอนโทรล เค ซึ่งการสร้างลิงก์ในเอกสารของเรานั้นก็เพื่อเข้าถึงเว็บเพจและไฟล์อย่างรวดเร็ว ไฮเปอร์ลิงก์ก็จะสามารถพาเราไปยังตำแหน่งอื่นๆในเอกสารได้อีกด้วยนะคะ ตัวต่อไปสัญลักษณ์ที่เป็นรูปดาวและมีสี่เหลี่ยมนะคะ ตรงนี้มีชื่อเรียกว่าการกระทำ การกระทำก็คือการกำหนด action ให้วัตถุที่เลือก ซึ่งจะดำเนินการเมื่อเราคลิกหรือวางตัวชี้เมาส์เหนือวัตถุนั้น ตัวอย่างเช่น เราสามารถนะคะ hover เหนือ วัตถุเพื่อข้ามไปยังสไลด์ถัดไป หรือ เปิดเปิดโปรแกรมใหม่เมื่อเราคลิกได้นะคะ ตรงนี้จะเป็นส่วนของการลิงก์ ต่อไปเป็นส่วนข้อคิดเห็น ตัวนี้สัญลักษณ์ที่เป็นรูปเครื่องหมายคำพูดและมีบวกนะคะ คือการแทรกข้อคิดเห็น เพิ่มหมายเหตุเกี่ยวกับส่วนนี้ของเอกสาร ต่อไปนะคะเป็นเครื่องมือของที่เกี่ยวกับข้อความ ตัวแรกนะคะ สัญลักษณ์ที่เป็นกระดาษและมีรูปตัว A ตรงนี้มีชื่อว่า กล่องข้อความนะคะ ไว้สำหรับวาดกล่องข้อความ วาดกล่องข้อความที่ใดก็ได้ ตรงส่วนไหนของกระดาษก็ได้นะคะ ซึ่งจะเป็นวิธีที่ดีในการสร้างกล่องข้อความที่มีขนาดตรงกับที่เราต้องการพอดี โดยเฉพาะเมื่อเราเพิ่มข้อความให้กับรูปร่างและวัตถุตัวนี้นะคะ และกล่องข้อความตัวนี้เมื่อวาดแล้วพิมพ์ข้อความเข้าไปข้างในแล้วสามารถเคลื่อนย้ายกล่องข้อความได้ด้วย ตัวต่อไปสัญลักษณ์รูปกระดาษและมีสีเหลืองๆตรงนี้นะคะ ก็คือ หัวกระดาษและท้ายกระดาษนะคะ ตรงนี้จะไว้สำหรับนะคะ เป็นเนื้อหาของส่วนหัวและส่วนท้าย ซึ่งจะซ้ำกับด้านบนและด้านล่างของหน้าที่พิมพ์ออกมาแต่ละหน้า ซึ่งเป็นประโยชน์สำหรับการแสดงข้อมูลอย่างเช่น ชื่อไฟล์วันที่และเวลาค่ะ สัญลักษณ์ตัวต่อไปคือตัว A เอียงๆตัวนี้นะคะ ก็คืออักษรศิลป์อักษรศิลป์ไว้สำหรับแทรกอักษรศิลป์เพื่อเพิ่มลวดลายวิจิตรให้กับเอกสารของเราโดยใช้กล่องข้อความอักษรศิลป์นะคะ นักเรียนดูนะคะ แบบอักษรศิลป์จะมีหลายแบบเลยนะคะ ลูกตรงนี้สามารถเปลี่ยน รูปแบบได้ด้วยนะคะ สัญลักษณ์ตัวต่อไปตัวนี้คือ วันที่และเวลาค่ะ ไว้สำหรับเพิ่มวันที่หรือเวลาปัจจุบันได้อย่างรวดเร็ว สัญลักษณ์ตัวต่อไปนะคะ จะเล็กนิดนึงนะคะลูก ก็จะเป็นการแทรกหมายเลขให้กับสไลด์ของเรานะคะ คือใส่หมายเลขสไลด์ในงานนำเสนอของเราเพื่อให้สามารถอ้างอิงถึงได้ง่ายว่า ถึงสไลด์ไหน ถึงสไลด์ไหนแล้วนะคะ และเรายังสามารถเพิ่มหมายเลขสไลด์ได้โดยคลิกในกล่องข้อความและคลิกหมายเลขของสไลด์ได้ด้วย สัญลักษณ์ตัวต่อไปนะคะ ชื่อว่าวัตถุค่ะ วัตถุจะฝังตัวนะคะ คือเอกสารหรือไฟล์อื่นๆที่เราแทรกเข้าไปในเอกสารนี้ ในบางครั้งอาจจะง่ายกว่าถ้าให้ไฟล์ต่างๆทั้งหมดฝังตัวอยู่ในเอกสารหนึ่งแทนที่จะแยกเป็นหลายๆไฟล์นะคะ ตรงนี้จะเป็นกลุ่มที่เป็นกลุ่มของข้อความนะคะ ต่อไปจะเป็นกลุ่มของสัญลักษณ์นะคะ สัญลักษณ์ในที่นี้ก็จะมีสัญลักษณ์หลายตัวนะคะ มีสัญลักษณ์เป็นรูปเนี่ยค่ะ ตัวนี้นะคะ มีสัญลักษณ์ที่เป็นสมการด้วยนะคะ สัญลักษณ์ตัวนี้ไว้ทำอะไรได้บ้างนะคะ อ่า ก็จะเป็นในรูปแบบของนะคะ การเปลี่ยนรูปแบบของสัญลักษณ์นะคะ ทางคณิตศาสตร์นะคะ สามารถใส่ตรงนี้ได้ ตัวต่อไปนะคะ เกี่ยวกับตรงนี้จะเป็นกลุ่มของมีเดียนะคะ ในเมนูแทรกวิดีโอนะคะ วิดีโอตรงนี้ก็คือนะมีชื่อว่าสัญลักษณ์ตัวนี้มีชื่อว่าวิดีโอ ไว้สำหรับแทรกวิดีโอสไลด์ที่ใครๆก็ชื่นชอบเป็นแบบไหนนะคะคำตอบก็คือสไลด์ที่มีวิดีโอ เพิ่มวิดีโอลงในงานนำเสนอเราสามารถเพิ่มวิดีโอได้จากตรงนี้ค่ะ ต่อไปสัญลักษณ์ที่เป็นรูปลำโพงมีเสียงเราเรียกว่าเสียงค่ะ ใช้สำหรับแทรกเสียง แทรกเสียงจากคอมพิวเตอร์ของเรา หรือจากแหล่งข้อมูลออนไลน์ต่างๆนะคะ ซึ่งเรายังสามารถบันทึกเสียงด้วยไมโครโฟนได้อีกด้วยตรงนี้นะคะ เด็กๆสามารถบันทึกเสียงได้นะคะ ที่โปรแกรม Microsoft PowerPoint นะคะ บันทึกได้จากตรงนี้ได้อีกทางหนึ่ง หรือเราพูดแล้วเอาเสียงมาใส่ได้ค่ะเด็กๆ สัญลักษณ์ตัวต่อไปนะคะ ที่เป็นสี่เหลี่ยมและมีรูปวิดีโอแล้วก็เครื่องหมายบวกนะคะ คือการบันทึกหน้าจอ ก็คือแทรกการบันทึกหน้าจอ บันทึกหน้าจอคอมพิวเตอร์ของเราและเสียงที่เกี่ยวข้อง ก่อนที่ก่อนแทรกการบันทึกลงในสไลด์ของเรานะคะ ค่ะ สัญลักษณ์ของเมนูแทรกก็มีเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเด็กๆนะคะ ไปตอบคำถามเกี่ยวกับสัญลักษณ์นะคะว่าสัญลักษณ์ของเมนูแทรกมีอะไรบ้าง มิตรจะยกตัวอย่างให้เด็กๆ ห้า ข้อค่ะ มีรูปสัญลักษณ์มาให้และให้เด็กๆตอบว่าสัญลักษณ์นี้มีชื่อว่าอะไรนะคะ เดี๋ยวเราไปตอบคำถามกันเลยค่ะค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ เด็กๆได้เรียนรู้นะคะ แล้วก็ทำความรู้จักเกี่ยวกับเครื่องมือของเมนูแทรกในโปรแกรม Microsoft PowerPoint กันแล้วนะคะ เด็กๆพอจะจำสัญลักษณ์ของเครื่องมือในเมนูแทรกได้ไหมคะ ถ้าจำได้นะคะ เดี๋ยวเด็กๆมาช่วยมิดนะคะ ตอบคำถามนะคะ คำถามนี้ก็คือเด็กๆไม่ต้องเขียนเลย เดี๋ยวเรามาช่วยกันตอบในคลิปนี้เลยนะคะเด็กๆดูรูปแรกในข้อที่หนึ่ง รูปแรกนี้คือสัญลักษณ์อะไรคะลูกในเครื่องมือ อ่า เมนูแทรกนะคะของเรานะคะ สัญลักษณ์รูปนี้คืออะไรเอ่ย ชวนคิดนะคะ คิดออกแล้วใช่ไหมคะ รูปนี้เป็นสัญลักษณ์ของ สัญลักษณ์ของการสร้างสไลด์ใหม่นั่นเองนะคะ คือเราจะสร้างสไลด์ใหม่ก็คือจะใช้กดที่สัญลักษณ์รูปนี้ค่ะ เก่งมากเลยค่ะ ข้อที่หนึ่งผ่านไปแล้ว ต่อไปมาดูข้อที่สองค่ะ สัญลักษณ์ในรูปนี้นะคะ คือสัญลักษณ์อะไรคะลูก เด็กๆช่วยกันคิดหน่อย ติ๊กตอก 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 สัญลักษณ์ในรูปนี้ก็คือ รูปภาพนั่นเองนะคะ สัญลักษณ์รูปนี้ก็คือการแทรกรูปภาพนั่นเองนะคะ ชื่อสัญลักษณ์ ต่อไปเด็กๆช่วยมิดดูในข้อที่สามหน่อยค่ะ ข้อที่สามนี้ คือสัญลักษณ์อะไรคะลูก ช่วยกันนึกหน่อยนะคะ นึกออกหรือยังคะ อ่า นึกออกแล้วใช่ไหมคะ มาเฉลยกันค่ะ คือ รูปร่างนั่นเองค่ะ เด็กๆตอบถูกใช่ไหมคะ ต่อไปมาดูข้อที่สี่ค่ะ สัญลักษณ์รูปนี้คืออะไรเนาะ นะคะ สัญลักษณ์รูปนี้คืออะไรเนาะ ชวนคิดหน่อยค่ะ อ่า มาดูคำตอบพร้อมกันเลยค่ะ เด็กๆตอบเหมือนมิตรไหมนะคะ ข้อที่ถูกคือ แผนภูมินั่นเองค่ะ เด็กๆ จากรูปนี้คือแผนภูมิแท่งนะคะ เป็นสัญลักษณ์ของแผนภูมิแท่งค่ะ สามารถแทรกแผนภูมิในการสร้างงานในโปรแกรม Microsoft PowerPoint ได้ค่ะ ต่อไปข้อสุดท้ายแล้วนะคะเด็กๆ ข้อที่ห้าค่ะ ดูรูปค่ะ สัญลักษณ์นี้คืออะไรนะ เครื่องมือนี้มีชื่อว่าอะไรนะคะ อ่า เป็นข้อสุดท้ายแล้ว คำตอบคือ วิดีโอนั่นเองนะคะ สัญลักษณ์รูปนี้เราจะแทรกเมื่อเราต้องการใส่วิดีโอค่ะเด็กๆ พอจะจำสัญลักษณ์ได้ไหมคะ เด็กๆเก่งมากเลยนะคะ ใครตอบตามมิตรถูกต้องนี่คือเก่งมากเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็ นะคะผ่านกับเกี่ยวกับเครื่องมือของโปรแกรม Microsoft PowerPoint ในเมนูนะเมนูแทรกเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆพอจะเข้าใจใช่ไหมคะ ถ้าเข้าใจแล้วนะคะสำหรับวันนี้เราไปพักผ่อนกันได้เลยค่ะ มิตรก็ต้องขอสวัสดีค่ะ